ตรงนี้นะคะจะเป็น ว้าวนะคะทุกคน หมูเด้งนะคะด้วงมะพร้าวหลานหมูด้วงเรามาดูกันนะคะทุกคน หมูด้วงนะคะหมูด้วง ฮิปโปนะคะ ตามมาเลยค่ะ ลูก
มันจะออกไปได้
ไหนหมูด้วงไหนดูสิ
โอ้ หมูด้วงหมูด้วงหมูด้วง
หมูด้วงน่ารักไหม
ที่ใช่มันอยู่กับแม่มัน
ถ้าหมูเด้งยิ่งน่ารัก
เล่นน้ำสบายใจเลย
เขารู้อยู่ลูก
หมูด้วงอันนั้นสระน้ำของมันใช่ไหม ใช่ไหมมังกร
มันปีนมาฝั่งนี้ได้ไงแม่
ไปไหนครับ
เห็นกระรอกสีขาวมันมาปีนอยู่ตรงเนี้ยมันข้ามไปตรงนู้น
เอามันก็อยากมาเล่นตรงนี้ไง
โอเต มั
มัส
ส แคะ
ใช่ครับ
ฮิปโปโปเตมัสแคะ
ฮิปโปโปเตมัสแคะ
มัสแคะ
ไม่
ฮิปโปโปเตมัสแคะ
แล้วอันนี้อ่ะ
มันจะ ดูลูกมัน
อีกตัวนะคะกำลังอาบแดดอยู่นะคะทุกคน เห็นไหมมันกำลังอาบแดดอยู่ลูก มันร้อนไม่ใช่อาบแดดหรอกมันไปอยู่ในน้ำ